ในค่ำคืนที่เงียบสงบ หรือในยามที่คุณต้องการพักใจจากความวุ่นวายของโลกภายนอก เคยสงสัยไหมครับว่า สวรรค์ ดินแดนที่หลายคนปรารถนาจะไปถึงนั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร และกาลเวลาในมิติที่ต่างออกไปนั้น เดินช้าเพียงใด วันนี้เราจะพาทุกท่านออกเดินทางข้ามมิติ สู่จาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นที่ 1ที่อยู่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุด เราจะไปค้นหาความลับของอายุขัยที่ยาวนานนับล้านปี และรับฟังเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ ผ่านการท่องสวรรค์ของพระมาลัยเถระ ที่จะทำให้คุณได้เห็นว่า เพียงแค่ความดีเล็กๆ น้อยๆ ในโลกมนุษย์ กลับส่งผลยิ่งใหญ่เกินจินตนาการบนสวงสวรรค์ ขอให้ทุกท่านเอนกายลง พักสายตา และร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของความลี้ลับแห่งจาตุมหาราชิกา ไปพร้อมๆ กันครับ ความลี้ลับแห่งจาตุมหาราชิกา เจาะลึกอายุขัยและวิถีเทวาในสวรรค์ชั้นที่ 1 วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่นสู่โลกแห่งทิพยสภาวะ ดินแดนที่กาลเวลาหมุนช้ากว่าโลกมนุษย์อย่างมหาศาล และเป็นที่พำนักของเหล่าเทพยดาผู้มีฤทธิเดช นั่นคือสวรรค์ชั้นที่ 1ที่มีชื่อว่า จาตุมหาราชิกา เราจะมาสำรวจกันว่า ชีวิตที่ยืนยาวนับล้านปีนั้นเป็นอย่างไร ผ่านเรื่องราวการท่องสวรรค์ของพระมาลัยเถระ และบุพกรรมอันน่าอัศจรรย์ของเหล่าเทพบุตรและเทพธิดาครับ ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ตามคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนา โลกที่เรารู้จักนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของภพภูมิทั้งหมด เหนือขึ้นไปจากพื้นดินที่เราเหยียบย่ำยังมีดินแดนที่เปี่ยมไปด้วยรัศมีและความละเอียดอ่อนที่เรียกว่าเทวโลก สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี้ตั้งอยู่รายรอบเขาพระสุเมรุ เป็นชั้นที่อยู่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์มากที่สุด และมีความหลากหลายของชีวิตทิพย์มากที่สุดเช่นกัน สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจคือ มิติของเวลาครับ อายุขัยของเทพในชั้นจาตุมหาราชิกานั้น ตามพระไตรปิฎกระบุไว้ว่ามีอายุ 500 ปีทิพย์ ฟังดูเหมือนไม่นานใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้ว 1 วันและ 1 คืนบนสวรรค์ชั้นนี้ เท่ากับ 50 ปีบนโลกมนุษย์ของเรา ลองจินตนาการดูนะครับ หากคุณไปเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นนี้ แล้วเดินชมสวนทิพย์เพียงแค่ครึ่งวัน เวลาบนโลกมนุษย์ก็ผ่านไปถึง 25 ปีแล้ว เพื่อนฝูงที่คุณเคยรู้จัก อาจจะเข้าสู่วัยชราไปหมดแล้ว ในขณะที่คุณยังคงความหนุ่มสาวเหมือนเดิม เมื่อคำนวณอายุขัยเต็มจำนวน 500 ปีทิพย์ออกมา จะมีค่าเท่ากับ 9 ล้านปีมนุษย์ นี่คือความยาวนานที่เกินกว่าสติปัญญาของมนุษย์จะจินตนาการได้ แต่สำหรับเหล่าเทพ มันคือช่วงเวลาแห่งการเสวยบุญที่ทำมาอย่างเป็นสุข สวรรค์ชั้นนี้ปกครองโดยมหาราชทั้งสี่ทิศ หรือที่เรียกว่าท้าวจตุโลกบาล
ประกอบด้วย ท้าวธตรฐ
ผู้ปกครองคนธรรพ์ทางทิศตะวันออก ท้าววิรุฬหก ผู้ปกครองกุมภัณฑ์ทางทิศใต้ ท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองพญานาคทางทิศตะวันตก และท้าวเวสสุวรรณผู้ปกครองเหล่ายักษ์ทางทิศเหนือ ซึ่งท่านยังเป็นประธานใหญ่ของสวรรค์ชั้นนี้อีกด้วย เพื่อให้เห็นภาพวิจิตรการตาของสวรรค์ชั้นนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น มีตำนานหนึ่งที่ชาวไทยเราคุ้นเคยกันดี นั่นคือเรื่องราวของพระมาลัยเถระ พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์ที่เสด็จขึ้นไปบูชาพระจุลามณีเจดีย์บนสวรรค์ และได้สนทนากับเหล่าเทพในชั้นนี้ ในระหว่างทางที่ท่านเหาะผ่านเขตแดนทิพย์ ท่านก็ได้พบกับเทพบุตรและเทพธิดามากมาย ที่มีรัศมีกายและทิพยสมบัติที่แตกต่างกันตามกำลังบุญ ท่านจึงได้ไต่ถามถึงความดีในอดีต เพื่อนำกลับมาบอกกล่าวแก่มนุษย์ กรณีแรก พระมาลัยได้พบกับเทพบุตรองค์หนึ่ง มีรัศมีกายสีทองสว่างไสวประดุจทองหลอมละลาย มีวิมานที่ประดับด้วยแก้วเจ็ดประการดูระยิบระยับ พระมาลัยจึงถามว่า ท่านเทพบุตร เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ท่านทำบุญสิ่งใดมาจึงได้สมบัติอันประณีตถึงเพียงนี้ เทพบุตรองค์นั้นตอบด้วยความอ่อนน้อมว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นเพียงคนยากจน วันหนึ่งข้าพเจ้ามีข้าวเพียงทัพพีเดียวที่จะกินประทังชีวิต แต่เมื่อเห็นพระธุดงค์ผ่านหน้าบ้าน ข้าพเจ้าได้สละข้าวนั้นใส่บาตรด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยศรัทธายิ่ง ผลบุญจากการถวายทานที่ทำได้ยากในตอนนั้น ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้มาเสวยสุขในวิมานทองแห่งนี้ ยาวนานนับล้านปี ต่อมาพระมาลัยได้พบเทพธิดาองค์หนึ่ง ที่มีกลิ่นกายหอมฟุ้งเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์พัดมาตามลม รัศมีของนางนุ่มนวลสบายตา ท่านจึงถามถึงบุพกรรม นางตอบว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าเป็นหญิงชาวบ้านธรรมดา แต่ชอบเข้าวัดไปกวาดลานวัดให้สะอาดสะอ้านอยู่เสมอ ข้าพเจ้าทำด้วยใจที่ผ่องใส อยากให้ที่พำนักของพระสงฆ์สะอาดตา กุศลจากการกวาดฝุ่นละอองในวัด และทำความสะอาดที่บูชา ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีผิวพรรณที่ละเอียดอ่อน และมีกลิ่นกายที่หอมทิพย์เช่นนี้เจ้าค่ะ พระมาลัยยังได้พบกับเทพบุตรอีกองค์หนึ่ง ที่มีวิมานตั้งอยู่ริมสระโบกขรณีทิพย์ น้ำในสระใสยิ่งกว่าเพชร และมีดอกบัวบานสะพรั่งตลอดเวลา ท่านจึงถามถึงที่มาของสมบัตินี้ เทพบุตรตอบว่า เมื่อเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าเห็นคนเดินทางผ่านมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยและกระหายน้ำ ข้าพเจ้าจึงมักจะพกน้ำสะอาดติดตัวไปแบ่งปัน หรือจัดตั้งแท้งน้ำดื่มไว้หน้าบ้าน ให้คนยากไร้ได้ดื่มแก้กระหาย โดยอานิสงส์แห่งการให้ทานน้ำดื่ม และจิตใจที่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ทำให้ข้าพเจ้าได้ครอบครองวิมานอันร่มเย็น และสระน้ำทิพย์แห่งนี้เจ้าค่ะ จากเรื่องราวของพระมาลัยทำให้เราเห็นว่า บุญเพียงเล็กน้อยที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมส่งผลเป็นความสุขมหาศาล อย่างไรก็ตาม แม้สวรรค์ชั้นนี้จะมีอายุยืนยาวถึง 9 ล้านปีมนุษย์ แต่ก็ยังไม่พ้นจากกฎของความไม่เที่ยง เมื่อบุญที่สะสมไว้เริ่มหมดลง เหล่าเทพจะได้รับสัญญาณเตือนที่เรียกว่า ปัญจบุพนิมิต 5 ประการ คือ ดอกไม้ทิพย์เหี่ยวเฉา ผ้าทิพย์เศร้าหมอง มีเหงื่อไหลออกจากร่างกาย รัศมีกายหม่นลง และเกิดความเบื่อหน่ายในวิมานของตนเอง เมื่อสัญญาณนี้ปรากฏ เหล่าเทพจะพากันมาให้กำลังใจ และชวนกันทำบุญครั้งสุดท้าย ด้วยการอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ก่อนจะจุติไปเกิดใหม่ตามกระแสแห่งกรรม เรื่องราวของสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สอนให้เราเห็นว่า เวลาของมนุษย์เรานั้นแสนสั้น 100 ปีของเราเท่ากับเวลาเพียงแค่ 2 วันบนสวรรค์เท่านั้น หากเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยความประมาท มัวแต่โกรธแค้น หรือลุ่มหลงในสิ่งไร้สาระ เราอาจกำลังเสียเวลาอันมีค่าในการสะสมอริยทรัพย์ที่จะพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดี จงหมั่นทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย รักษาใจให้ผ่องใส และมีสติอยู่กับปัจจุบัน เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการได้ไปเสวยสุขบนสวรรค์ แต่คือการเข้าใจความจริงของชีวิต และฝึกจิตใจให้สงบเย็น เพียงเท่านี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่โลกมนุษย์หรือสวงสวรรค์ คุณก็จะพบกับความสุขที่ยั่งยืนได้เสมอครับ และนั่นคือเรื่องราวความอัศจรรย์ของกาลเวลา และวิถีชีวิตในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาครับ เห็นไหมครับว่า กาลเวลาของคนเรานั้นสั้นนักเมื่อเทียบกับทิพยสมบัติที่รออยู่ การมีสติและหมั่นสะสมความดีในทุกวัน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะทำได้ในตอนนี้ครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวธรรมะ และเกร็ดความรู้ในภพภูมิต่างๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการเดินทางสู่สวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไป หรือเรื่องราวธรรมะฮีลใจในคลิปต่อๆไป ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับว่า ในบรรดาบุพกรรมของเทวดาที่ได้รับฟังไป คุณประทับใจเรื่องราวของเทวดาองค์ไหนมากที่สุด หรืออยากให้เรานำเรื่องราวของสวรรค์ชั้นไหนมาเล่าให้ฟังอีก คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข และเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ